สีขาวครับผม เปิดฉากกินเบี้ยก่อนเลยนะครับ สีแดงใช้เบี้ยกินกลับเข้าไป สีแดงครับ ทิ่มเบี้ย สีขาวกิน สีแดงทิ่มสวน สีขาวกินครับ สีแดงกินเบี้ยหน้าขุน สีขาวกิน สีแดงใช้เรือกินรุก สีขาวหลบ สีแดงกินเบี้ยอีกตัว สีขาวกินคืน สีแดงกินเบี้ยริม สีขาวเดินม้าไล่เรือ ฝั่งสีแดงขยับเรือจับม้า สีขาวเดินเบี้ย สีแดงขยับเม็ด สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงกิน สีขาวกินเบี้ย สีแดงถอยม้า สีขาวใช้เรือกด ฝั่งสีแดงขยับม้าหลบ สีขาวใช้ม้าไล่เรือ เรือแดงถามต่อเรือขาว สีขาวกินแลก สีแดงกิน สีขาวขยับเม็ด สีแดงกิน สีขาวใช้โคน ฝั่งสีแดงขยับเม็ดขึ้นไปไล่ สีขาวถอยหลบ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวขยับม้า ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวตีลุก สีแดงขยับหลบ สีขาวถอยกลับ สีแดงตีลุก สีแดงครับ จับโคน สีขาวถอยม้าผูก สีแดงตีลุก สีขาวขยับหลบผูกโคน สีแดงขยับม้า สีขาวจึงตีลุก สีแดงขยับขุน สีขาวตีลุก สีแดงหลบ สีขาวถอยโคนผูกโคน ฝั่งสีแดงยืดเรือ สีขาวนะครับผม กินตาที่สีแดงเดินพลาดตานี้นะครับผม สีแดงเดินเบี้ย สีขาวยืดเรือลงมาจับม้า สีแดงครับ เดินม้า สีขาวตีลุก สีแดงหลบ สีขาวตีลุก สีแดงหลบ สีขาวลุก สีแดงขยับขุน สีขาวเดินโคน สีแดงครับ กิน สีขาวกินคืน สีแดง ขยับโคน สีขาว ตีลูก จน สีขาวครับใช้เรือกินโคน ฝั่งสีแดงเอาเรือไปจับโคนขาว สีขาวถอยม้าไปผูก สีแดงขยับเรือหลบ สีขาวกินเบี้ย สีแดงกินเบี้ยเหมือนกัน สีขาวเอาเรือกดม้า ฝั่งสีแดงเอาเรือขึ้นไปผูก สีขาวเดินเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเรือจับเบี้ย สีขาวขยับม้า ฝั่งสีแดงเอาเรือจับโคนอีก สีขาวเอาขุนผูก สีแดงเอาเรือจับโคน สีขาวนะครับผมเดินเบี้ยไปหงาย ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวไม่ให้ครับ เอาขุนมาผูก สีแดงจึงขยับเรืออีกที สีขาวซ้อนเรือ ฝั่งสีแดงเดินม้าไปลุก สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงกินคืน สีขาวกินโคน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวขยับเรือ สั่งสีแดงกินม้า จากนั้นสีขาวลุกจน